คุณเชื่อในตำนานเกี่ยวกับบ้านต้องสาปไหม คืนนี้คุณจะได้รู้ว่ามีสิ่งที่คุณไม่เคยคิดถึงซ่อนอยู่ในความมืด ถ้าคุณเข้ามาที่นี่คุณอาจจะไม่สามารถออกไปได้เหมือนที่เคยเป็น อย่าพลาด เพราะบางครั้งความกลัวที่คุณไม่อยากเจออาจจะมาหาเราในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด เงาต้องสาปคดีสุดหลอนที่เปลี่ยน เขาให้กลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ กลางดึกคืนหนึ่งเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นบนพื้นไม้เก่าแก่ของบ้านหลังหนึ่งในซอยเปลี่ยวแสงไฟ จากโคมระย้าสลัวสะท้อนเงาคนเดินผ่านหน้าต่าง แต่เมื่อเปิดผ้าม่านกลับไม่มีใครอยู่ ตำรวจหนุ่มชื่อพีระถูกเรียกให้มาสืบสวนคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ศพของเหยื่อถูกพบในห้องนอนปากถูกปิดด้วยผ้าขี้ริ้วเก่า และร่างกายถูกทำลายจนยากอจะจดจำแต่สิ่งที่ทำให้พีระตกใจคือเงาที่ปรากฏบนผนังห้องมันไม่ใช่เงาของมนุษย์ แต่เป็นเงาของสัตว์ประหลาดที่มีกรงเล็บยาวและตาแดงฉาน พีระเริ่มสืบสวนอย่างละเอียดเขาพบว่าผู้ตายเคยเป็นนักวิจัยที่ศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และเคยบันทึกการพบเห็นเงาประหลาดในบ้านหลังนี้ แต่ไม่มีใครเชื่อเขาจนกระทั่งเขาถูกฆ่าตาย คืนหนึ่งขณะพีระนั่งอยู่ในห้องทำงานของบ้านหลังนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาหนีไปเถอะ เขาหันไปมอง และเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืดของห้องเมื่อเข้าไปใกล้กลับพบแค่ผนังเปล่า พีระเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เขาเริ่มเห็นเงาของตัวเองเปลี่ยนไปกรงเล็บยาวปรากฏออกมาจากมือตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานเขาพยายามควบคุมตัวเอง แต่ยิ่งพยายามยิ่งรู้สึกถึงความต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งรอบตัว ในที่สุดพีระตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับเงานั้น เขาเดินไปยังห้องที่เคยพบศพของเหยื่อ เมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาพบว่าห้องนั้นว่างเปล่า แต่เงาของเขาเองกลับยืนอยู่ตรงกลางห้องมันยิ้มให้เขาอย่างน่าสยดสยอง พีระพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับกลายเป็นเสียงคำรามของสัตว์ร้ายเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เงาของเขากำลังกลืนกินจิตใจของเขา ในที่สุดพีระกลายเป็นเงาที่เขาเคยเห็นเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปเขากลายเป็นบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และบ้านหลังนั้นก็ยังคงเป็นที่พักพิงของเงาเหล่านั้นที่รอคอยเหยื่อรายต่อไป เวลาผ่านไปหลายปีทุกคนที่ผ่านไปมาบริเวณนั้นต่างก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดจากบ้านหลังนั้น บางคนพูดว่าได้ยินเสียงฝีเท้าหนักเหมือนมีบางสิ่งเดินอยู่ภายใน บางคนบอกว่าได้ยินเสียงคำรามแผ่วๆที่เหมือนจะดังขึ้นจากใต้ดิน แต่เมื่อมีใครลองเข้าไปใกล้บ้านนั้นพวกเขาก็จะได้พบแค่ความเงียบ บางคนที่เคยพยายามสืบสวน หรือเข้าไปในบ้านกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่มีใครเคยกลับมาบอกเล่าถึงสิ่งที่พวกเขาพบ บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ร้างและมืดมิด เหมือนเป็นที่ดึงดูดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ วันหนึ่งมีนักสืบมือใหม่ชื่อกิติ ที่ได้ยินเกี่ยวกับคดีนี้ เขาตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้บ้านหลังนั้นยังคงเป็นปริศนา เขาเข้าไปในบ้านโดยไม่ลังเล แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไปเขากลับพบกับความมืดสนิท เสียงลมหายใจหนักๆที่ฟังดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทาง กิติรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ล้อมรอบเขา เขาหันไปมองทุกๆมุมของบ้าน ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักเดินเข้ามาหาเขาจากทางด้านหลัง เขาหันไปอย่างรวดเร็ว และพบว่ามีเงาของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ยืนอยู่ตรงนั้น มันยิ้มให้เขาอย่างเย้ยหยันกิติรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาหยุดเต้น เขาพยายามหันหลังวิ่งออกไปแต่มือของเขากลับไม่สามารถขยับได้ เขารู้สึกถึงกรงเล็บที่ยาว และคมของเงานั้นแทงเข้าไปในร่างของเขา ก่อนที่กิติจะหมดสติไปเขาเห็นเงาของตัวเองสะท้อนในกระจกข้างๆ มันไม่ใช่เขาอีกต่อไป มันคือบางสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็นได้ บางสิ่งที่เป็นเพียงเงาของความมืดที่ไม่มีวันหลุดพ้นเมื่อกิติฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องมืดที่ไม่มีทางออก เขาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้นอีกต่อไปแต่มันกลับเป็นเหมือนกับการหลุดเข้าไปในมิติที่ไม่รู้จัก เสียงกระซิบดังขึ้นรอบๆตัวเขาเหมือนเสียงของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว กิติพยายามหันไปมองหาแหล่งที่มาของเสียงนั้น แต่ทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะมืดมนจนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ เขาเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกที่แปลกประหลาดในร่างกาย มือของเขาเริ่มเปลี่ยนไป กรงเล็บยาวและแหลมคมปรากฏออกมาจากปลายนิ้ว ดวงตาของเขากลับกลายเป็นสีแดงราวกับไฟที่ลุกโชนเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนกับเสียงของผู้ถูกสาปที่ต้องเผชิญหน้ากับความมืดตลอดไป กิติเริ่มตระหนักว่าเขากำลังตกอยู่ในเงื้อมือของบางสิ่งที่ไม่สามารถหลบหนีได้ เขาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับไม่ออกมา ทุกสิ่งรอบตัวเขากลายเป็นความมืดมิดที่ยืดเยื้อ ในขณะเดียวกันเงาของเขากลับยิ้มให้เขาอย่างเย้ยหยัน ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรา เสียงนั้นพูดขึ้นอีกครั้ง และในขณะที่เขาไม่สามารถขยับตัวได้กิติก็รู้สึกถึงการกลืนกินของสิ่งที่มองไม่เห็น มันเริ่มเปลี่ยนแปลงเขาจากภายใน เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาที่ตามหลอกหลอนบ้านหลังนั้น และไม่มีวันหลุดพ้นจากเงาต้องสาปที่ขังเขาไว้ต่อลอดไป เวลาผ่านไปและบ้านหลังนั้นยังคงยืนอยู่ในที่เดิมท่ามกลางความเงียบสงัดที่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าใกล้ แต่กระแสของความมืดที่ซ่อนอยู่ในบ้านกลับค่อยๆ ขยายออกไปในหมู่บ้านใกล้เคียง ชาวบ้านเริ่มพูดถึงเรื่องราวของกิติ และคนอื่นๆที่หายตัวไป แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา บางคนกล่าวว่าพวกเขายังได้ยินเสียงกระซิบที่ดังก้องจากบ้านหลังนั้นในกลางดึก เสียงนั้นดูเหมือนจะมาในรูปแบบของการเตือนภัย อย่ามาใกล้ มันจะกลืนกินคุณ เสียงนั้นแว่วเข้ามาในหูของผู้ที่อยู่ใกล้บ้าน ทุกคืนบ้านหลังนั้นยิ่งดูเหมือนจะรอคอยอะไรบางอย่าง เงาที่ซ่อนอยู่ภายในเริ่มมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ และในบางค่ำคืนผู้ที่พยายามเข้ามาใกล้บ้านจะเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทานได้ พวกเขาจะเริ่มเห็นเงาของตัวเองในกระจกหรือในผนังบ้าน แต่สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่พวกเขาจริงๆ มันคือบางสิ่งที่คล้ายกับร่างของพวกเขา แต่กลับแปลกไปจนไม่อาจจำได้ บางคนพยายามหนีออกจากบ้าน แต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกไปพวกเขากลับพบว่าทุกสิ่งรอบตัวยังคงเหมือนเดิม พวกเขาติดอยู่ในวงจรที่ไม่สามารถหลุดพ้น วันหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยได้ยินเรื่องราวของบ้านหลังนั้นตัดสินใจที่จะค้นหาความจริง และลบล้างคำสาปที่ผูกมัดบ้านหลังนี้วะ เขาเข้าไปในบ้านในเวลากลางคืน พร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะทำให้ทุกอย่างสิ้นสุดลง เขาผ่านห้องและทางเดินต่างๆ จนถึงห้องที่เคยเป็นห้องนอนของผู้ตาย สิ่งที่เขาพบทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เขาพบภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกที่ตั้งอยู่ตรงข้าม และเงาของเขากลับยิ้มให้เขาอย่างน่าสยดสยอง คุณไม่สามารถหลีกหนีจากเราได้ เสียงกระซิบแผ่วเบาเยาะเย้ยร่างของเขากำลังเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ กรงเล็บยาว และแหลมคมปรากฏออกมาจากปลายนี้ เขาไม่สามารถขยับตัวได้ เขาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีเสียงออกมา เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเงานั้นไปแล้ว ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้ง และบ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ในที่เดิม พร้อมเงาที่กำลังรอคอยเหยื่อรายถัดไป หลายปีต่อมาไม่มีใครกล้าพูดถึงบ้านหลังนั้นอีกต่อไป แต่ความมืดที่แผ่ขยายออกจากบ้านกลับยังคงอยู่รอบๆหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในช่วงกลางคืน บางคนเริ่มฝันเห็นบ้านหลังนั้น และทุกครั้งที่พวกเขาฝันมันจะมีเงาของคนที่หายตัวไปยืนอยู่ในมุมมืดของห้อง พวกเขามองเห็นแค่เงาของพวกเขาเองที่สะท้อนกลับมาจากกระจกแต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่พวกเขาอีกต่อไป และในบางคืนที่อากาศร้อนจัดชาวบ้านบางคนเริ่มเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านถนนที่นำไปสู่บ้านนั้น แต่เมื่อพวกเขาหันไปมองกลับพบแค่ความเงียบ และความมืดที่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีคำเล่าลือในหมู่บ้านว่าหากใครเผลอเดินผ่านบ้านนั้นในเวลากลางคืนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา หลีกไป หรือเธอจะกลายเป็นเรา เสียงนั้นเตือนผู้คนที่กล้าเข้าใกล้ บ้านหลังนั้นยังคงยืนเด่นกลางหมู่บ้านท่ามกลางพายุฝน และความเงียบที่ไม่มีใครสามารถทนได้ และเงาที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านยังคงรอคอย เหยื่อรายใหม่ที่หลงเข้ามาในดวงตาของความมืด ไม่มีใครสามารถหนีจากเงาต้องสาปนั้นได้ และบ้านหลังนั้นจะยังคงเป็นสถานที่ที่ดึงดูดทุกคนที่ต้องการค้นหาความจริง แม้ว่าความจริงนั้นจะหมายถึงการสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล วันหนึ่งกลางดึกของคืนหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่เชื่อในคำเล่าลือเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นได้ตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้ เขามีชื่อว่าบี และเป็นนักสืบที่เชี่ยวชาญในการคลี่คลายปริศนาลึกลับ เขาเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ไม่สามารถอธิบายได้ บีเดินไปยังบ้านหลังนั้นในช่วงเวลาที่หมู่บ้านร้างไร้ผู้คน ความมืดของบ้านทำให้เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นผิดปกติ แต่เขายังคงเดินต่อไปอย่างมั่นคง เมื่อเขาถึงประตูบ้านเขาสูดหายใจลึกๆ และผลักประตูเข้าปะ ทันทีที่เข้ามาในบ้านความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้นในตัวเขา ความมืดที่ลึกยิ่งกว่าที่เขาคาดคิดไว้ล้อมรอบทุกด้าน เหมือนทุกมุมในบ้านกำลังดูดกลืนแสงและเสียงออกไปจากเขา บีเริ่มรู้สึกถึงการกระตุกที่บริเวณข้อมือ เขาเงยหน้าขึ้นไปมองแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้ขนลุกซู่ เงาของตัวเองเริ่มสะท้อนกลับมาจากกระจกในห้องใหญ่ แต่เงานั้นดูเหมือนจะมีชีวิตของมันเอง มันเคลื่อนไหวและยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่น่าสยดสยอง ไม่ ไม่ใช่ บีสะดุ้งด้วยความตกใจ เขาพยายามจะหันหลังกลับไปวิ่งออกจากบ้าน แต่เมื่อเขาก้าวเท้าถอยหลังกลับพบว่าประตูที่เขาเปิดไว้ก่อนหน้านี้ กลับถูกปิดไปแล้ว บีเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ข้อมือและข้อเท้าของเขา มันเหมือนกับสิ่งที่ยึดเขาไว้ในที่นี้ เขาพยายามดิ้นรนแต่ยิ่งเขาพยายามจะหลุดออกไปยิ่งรู้สึกถึงการดึงดูดที่รุนแรงขึ้น เธอก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหูของเขา มันค่อยๆดังขึ้น และดังขึ้นจนรอบๆตัวเขาเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่เขาไม่สามารถทนได้ บีรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่กระจายไปทั่วร่างกาย กรงเล็บแหลมคมปรากฏขึ้นจากมือและเท้าของเขา เขาหันไปมองเห็นเงาของตัวเองที่ปรากฏในกระจกอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เขาจริงๆ ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรา เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเงาของบีที่ยิ้มให้เขาอย่างเยาะเย้ยในที่สุดบีรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเขาเริ่มกลายเป็นสิ่งที่เขาเคยคิดว่ามันไม่มีวันเกิดขึ้นกับเขา เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาที่เขาเคยต่อสู้เพื่อเปิดเผยให้ทุกคนเห็น เขากลายเป็นอีกหนึ่งในเงาต้องสาปของบ้านหลังนั้น และไม่มีวันหลุดพ้นจากการถูกผูกมัดไว้ในความมืดตลอดไป เวลาผ่านไปและบ้านหลังนั้นยังคงยืนอยู่ในที่เดิมท่ามกลางความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกคืนเสียงกระซิบจากบ้านจะดังขึ้นในอากาศรอบหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่เข้าครอบงำพื้นที่นี้ หลายคนที่เคยเดินผ่านใกล้บ้านหลังนั้นในเวลากลางคืนมักจะรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่สัมผัสได้ในอากาศ เสียงกระซิบไม่เคยหยุดเลย มันจะกลืนกินคุณ คุณไม่สามารถหลบหนีจากเราได้ บางคนที่ได้ยินเสียงเหล่านั้น เริ่มรู้สึกถึงการปรากฏตัวของบางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สามารถสัมผัสได้ และในคืนหนึ่งชายหนุ่มที่ชื่อเต๋า ซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อในตำนาน และคำเล่าลือทั้งหลายได้ตัดสินใจไปหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น เขาคิดว่าเขาจะสามารถเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านให้ทุกคนได้รู้ เต๋าเดินไปที่บ้านในเวลากลางคืนเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ที่เคยเข้ามาก่อนหน้า แต่เขารู้สึกได้ถึงความแตกต่างทันทีที่เท้าของเขาก้าวผ่านประตูบ้านเข้าไป บ้านนี้ไม่ใช่ที่ที่สามารถเข้าไปได้ง่ายๆ เมื่อเต่าก้าวข้ามธรณีประตูเขารู้สึกถึงอากาศที่แปลกประหลาดในบ้าน มันเต็มไปด้วยความเย็นเยียบที่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัย เมื่อเต๋าเดินลึกเข้าไปในบ้านเขาเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเขา เหมือนร่างกายของเขากำลังจะถูกอะไรบางอย่างดึงไปข้างหน้า เธอก็จะเป็นหนึ่งในเรา เสียงนั้นกระซิบขึ้นมาอีกครั้ง เต๋าหันไปมองทุกทิศทางแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น จู่ๆประตูที่เขาเคยเปิดไว้กลับปิดลงทันที ทุกอย่างรอบตัวเขากลายเป็นความมืดที่ขยายออกไปโดยไม่รู้จบ เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเขา มือและเท้าของเขาเริ่มแปรสภาพไปเป็นกรงเล็บแหลมคม และเขาก็รู้ตัวทันทีว่าเขากำลังกลายเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าไม่มีวันเกิดขึ้นกับเขา ความมืดและเงามืดเริ่มกลืนกินร่างกายของเขาทีละน้อยจนสิ้นเชิง เต๋ากลายเป็นอีกหนึ่งในเงาต้องสาปที่เดินวงเวียนอยู่ภายในบ้านแห่งนี้ ไปตลอดกาล และบ้านหลังนั้นก็ยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดรอคอยเหยื่อรายใหม่ที่กล้าเข้ามาค้นหาความจริง และไม่มีใครที่สามารถหลบหนีได้ เวลาผ่านไปหลายปีความเงียบสงัดที่ปกคลุมหมู่บ้านเริ่มเป็นสิ่งที่ผู้คนใหม่ไม่เคยได้ยินมาก่อน หมู่บ้านร้างเงียบสงัดทุกคืนเหลือเพียงคำเล่าลือ และความทรงจำที่ไม่มีวันจางหายไปจากใจของผู้ที่เคยอยู่ที่นี่ บ้านหลังนั้นยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความมืดในคืนที่ไม่มีดวงดาวหรือแสงจันทร์ และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านพวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นจากท่ามกลางความมืดมันเหมือนกับการขอร้องจากคนที่ยังคงถูกขังอยู่ในนั้นพวกเราต้องการความช่วยเหลือ เสียงนั้นจะเบาลงทีละน้อยเหมือนคำร้องขอจากเหยื่อที่ไม่สามารถออกไปจากที่นั่นได้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้บ้านอีกแล้ว หลายคนที่เคยยืนอยู่ใกล้บ้านตอนกลางคืนรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น พวกเขารู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาที่พวกเขาจากภายในบ้าน และในบางคืนที่มีลมพัดแรงชาวบ้านบางคนเริ่มเห็นเงาของใครบางคนที่ดูเหมือนจะเดินผ่านหน้าต่างบ้านในท่ามกลางความมืด แต่เมื่อพวกเขาหันไปมองกลับพบแค่ความว่างเปล่าทั้งหมด เพียงแค่เงาที่หายไปในความมืด ทุกคืนทุกเดือนทุกปีบ้านหลังนั้น จะยังคงยืนเด่นในมุมมืดของหมู่บ้านเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่มีใครจะสามารถหลบหนีจากเงาต้องสาปนั้นได้ และบางคนเริ่มเชื่อว่าความมืดนั้นไม่ได้มาจากบ้านเพียงอย่างเดียว แต่มันเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ทุกสิ่งที่สัมผัสกับเงามืดจากบ้านหลังนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้แต่สิ่งของที่ถูกทอดทิ้งไว้ และในที่สุดหมู่บ้านก็เริ่มหายไปจากแผนที่ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แต่บางคนยังคงเล่าขานเรื่องราวของบ้านหลังนั้น ที่ยังคงอยู่ในความมืด รอคอยเหยื่อรายใหม่ที่กล้าเข้ามาใกล้ บ้านหลังนั้นจะยังคงรอคอย และเงาต้องสาปจะยังคงหลอกหลอนหมู่บ้านไปตลอดกาล เวลาผ่านไปจนถึงจุดที่หมู่บ้านนั้นกลายเป็นแค่ตำนานในใจของคนรุ่นใหม่ ไม่มีใครรู้จักหรือจำได้ว่า เคยมีหมู่บ้านแห่งนั้นที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต บ้านหลังนั้นที่เคยยืนเด่นกลางความมืด และเงากลายเป็นเพียงเรื่องเล่าที่บางคนยังคงเล่าขานในเสียงกระซิบระหว่างการตั้งแคมป์หรือในค่ำคืนที่มองเห็นแสงดาว ความมืดที่เคยกลืนกินทุกสิ่งที่ใกล้ชิดได้กลายเป็นอดีตที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ แม้ว่าจะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นอีกแล้ว แต่บางครั้งบางทีเงาที่ซ่อนอยู่ในบ้านก็ยังคงเคลื่อนไหว รอคอยเหยื่อรายใหม่ที่อาจหลงเข้ามาโดยไม่รู้ตัว แต่บางครั้งความมืดก็แฝงตัวอยู่ในที่ที่เราไม่คาดคิด และบางครั้งความสยองขวัญที่เราหลีกเลี่ยงอาจยังคงซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดของหัวใจเราเอง บ้านหลังนั้นไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ที่ถูกสาป มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกการกระทำทุกความเชื่อ และทุกสิ่งที่เราเลือกจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ บางครั้งสิ่งที่เรามองว่าเป็นแค่เรื่องเล่า หรือความกลัวอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า สักวันหนึ่ง และบ้านหลังนั้นยังคงอยู่ในความเงียบสงัดไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มันเป็นเครื่องหมายแห่งความมืดที่ยังคงหลอกหลอนอยู่ในใจของผู้คน และในที่สุด เมื่อความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่งทุกคน ก็จะต้องเดินทางไปยังทางของตัวเอง แม้ว่าอาจจะต้องเผชิญหน้ากับเงาต้องสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้น